Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Xin chào hôm nay 17118122021 ทั้งสิกนามดูโอทูตี ฮอมเมทอยเซราดูคาชฮอชดองยาอิวลาทอยซินเพิ่มดุนเนียมดาบอนอยทูกีโอเดียมทูดันออนไวทูฮอมเมดูทูอซีออนดูชูโอทูลาเวียนอชดานดูบอมลายูทูบเบอร์ลายูทูบลายูทูบเบอร์ ลาดันทูลาดันทินทูเอาสิ สวัสดีครับ Xin chào ทอยลาทีและปนสกุลเยชดันกอบ 3A ทอยเซลากระชอฮอชดาวยูทูบเบอร์ทีและปนสกุลคีอ 1171819 1 2 0 ลา 2 1 to ทางสิกนาวทูโอทตีฟลาและพอยทูดูทูอทูทูอาทูทูลาฮอชดาวทูฮอชดาวทอยพระอธิการกมลกมโล 6 0 ทอยเซทูทรีทรีซอยเซ งูเยทูบุญยืนหัวเวียงชิวหือเมื่อชินทูลำปาง ลำปางทูเย็นลากระชฮอชดาวทูชื่ออซีทูชื่ออทูเนียมเพบทูโนดาดูอซีทูชื่อ ลากระชฮอชดาวทูโนดาดู ด้านทิ้งของ บอยดานทูดาชันเดทูวงในทูฮัมฮัมในทูควาสินเพบทูวงในยูทูบเบอร์ที่ระบาดสกุลคี ชาเนียมดูเอาทูทีทีนาดูทอยสินเพบลทอยลาทีระบาดสกุลสินเจ้าสวัสดีครับ
ส่งผ้าเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่จะเป็นตัวแทนมอบผ้า ไตรบังสุกุล จำนวน4ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ ไตรที่1เรียนเชิญ นางสาวเบญจวรรณแก้วธรรมชัย คณะกรรมการ ของชุมชน ไตรที่2เรียนเชิญคุณถาวรอินตะเรือน ไตรที่3เรียนเชิญคุณอุบลรัตน์ ไตรที่4เรียนเชิญคุณสรัญญาแสงสว่างครับ
ไปที่ลูกที่หนึ่งเลย
นิมนต์พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง4ท่านมาณโอกาสนี้โปรดครับ
ดึงมาดึงมาดึงมา
เนี่ย กดกันนี้ก่อนนะ
เออ
โอเค ต่อเชิญ คุณบุญสายสุรินทร์ครับพร้อมด้วยคุณชัยยัน จะถวายกันเพชรครับ ในนามของ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นส่งครับเป็นตัวแทน ต่อไปถวาย การสวด ดังมีรายนามต่อไปนี้ ถวายรูปที่หนึ่งเรียนเชิญคุณสุภกฤษถูกใจประธานชุมชนศรีเกิด2ถวายพระสงฆ์กันสวดในรูปที่สองเรียนเชิญคุณอรุณอินตะเรือนรองประธานชุมชนศรีเกิด2ครับ เข้าไปตัดหน้าเลยนะเข้าไปเลย คนที่สองเข้าไปรูปที่สองนะรูปที่สองครับ เข้าไปเลยรูปที่สอง ต่อไปรูปที่สาม เรียนเชิญ พันโทชูเกียรติ มีโสมหรือว่าลุงโบ และถวายรูปที่สี่หมอถาวรครับ ต่อจากนี้ไป ท่านใดที่มีน้ำเตรียมน้ำสำหรับกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาท Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ ต่อไปไหว้สาลาพระเจ้าเนอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ บัดนี้พิธีสวดพระอภิธรรมก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย กระผม